วันนี้นะครับเรามาไกลถึงนะครับนี่วัดอัมพวันอำเภอสองพี่น้องครับ
แล้วฉีดฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหมยี่ห้อยี่ห้ออะไร
พัตต้าพัตต้า
พัตต้าเขาฉีดวัคซีนยี่ห้อพัตต้า
มันตัวใหญ่ระวังมันสะบัดน้ำใส่ปลาไปไกลปลาไปไกล
เอาไง โทษเจ๊ ไม่เห็นไม่เห็น มึงอย่าทวิงไกลดิ
ตอนนี้นะครับเราให้น้องกวางนะครับซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยไปไหนคนเดียว ลงไปเซเว่นคนเดียวนะครับ และเดี๋ยวพวกเราจะแอบ ตามแอบถ่ายเลย ตอนนี้ น้องงง สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบ้านราชัน Channel วันนี้นะครับเรามาไกลถึงนะครับนี่ วัดอัมพวันครับกล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหมนู่น นี่ นะครับ
สวยมาก
วัดอัมพวันอำเภอสองพี่น้องครับจังหวัดสุพีบุรัน
สุพรรณบุรี
นะครับ ช็อตแรงไปหน่อย วันนี้นะครับวันนี้ผมพาน้องๆมาทำบุญที่นี่เพราะวันนี้เราจะมีการบวชแก้บนนะครับของคุณพ่อผมเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ครับผม
รู้รู้ว่าบวชพ่อพี่แล้วพี่เอไปไหน
เฮ้ยเขามาเปล่าบอกเขาหรือเปล่า
บอกดิ
ดังแล้วไม่เหมือนเดิมไง
ตั้งแต่เช้าไม่เห็นเลย
ดังแล้วไม่เหมือนเดิมไง
ไม่เห็นเหมือนกันผมไม่เห็น
ผมว่าตรงนี้ไม่ตื่น
เฮ้ยมันบอกออกมาตั้งแต่ตีสี่แล้ว
แย่เลย
มึงไปไหนมาเนี่ย
รถเข้าอู่
นี่มันมาจากบางบัวทองเหรอ
มาจากบางบัวทองไปส่งพ่อมา
กิโล
ส่งพ่อมา
พ่อทำงาน
พระแสงเหรอ
ใช่พ่อทำงาน
ทำเอาเดี๋ยวนี้ทำงานแล้วเหรอ
ทำงานแล้ว
ทำงานอะไรอ่ะ
เอ้ยพ่อพ่อนั่งอยู่นู่นน่ะ
อ๋อพี่แรก
อ่าพ่อนั่งคุยกันถามว่า ฉีดวัคซีนมายังฉีดแล้วบอกยี่ห้ออะไรพัดพัดพัสเวิร์ดใช่ไหมเออแล้วพัสเวิร์ด
มึงก็ทำเป็นเล่นนะโถ อ่านะครับพวกเราวันนี้ทีมงานบ้านราชันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับดูพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาที่วัดอัมพวันนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม
ครับ
วัดอัมพวันนี่อะไรขึ้นชื่อคุณเจน
สิวสิว
ไม่ใช่
ขึ้นชื่อไอ้เหี้ย
อ๋อต้องเป็นหลวงพ่อโหน่ง
นี่
นะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงพ่อโหน่งคือความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของชาวสองพี่น้องนะครับไม่ไม่น้อยด้อยค่ากว่าวัดไผ่ลงวัวเลยถ้าศึกษาให้ดีนะครับ
ใช่ฮะ
หลวงพ่อโหน่งเนี่ยเป็นศิษย์เอกของนะครับหลวงหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับที่บางปะมานะครับซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับลูกศิษย์ของท่านนี่รู้ไหมหลวงพ่อโหน่งลูกศิษย์
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลูกบอลลูกบอล
ชอบ อย่างอย่างอ่าหลวงปู่สดหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่ก็หนึ่งในลูกศิษย์นะครับหลวงหลวงปู่สดวัดดังนะนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อโหน่งนะ
เหรอ
แล้วก็หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี
วัดประดู่ชิมพี
นี่ก็ลูกศิษย์หลวงพ่อโหน่งเหมือนกันนะครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับวันนี้ไหนๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญงานบวชด้วยนะจะพาท่านไปไหว้หลวงพ่อโหน่งกันนะครับไปดูที่สวยๆของวัดได้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะพร้อมแล้วอ่ะขึ้นจักรยานกันเลยพวกเรา
ไป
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 โอ้โห
ไอ้อ้วนไอ้เหี้ย
ไปตามมาครับผม
รถกับพังไป
ไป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 
ไป
เอ๊ะเนี่ยพ่อ
พ่อ
อ๋อ
นี่จะใส่แมสสองชั้นเขาบอกไม่ต้องกลัวเขา
นี่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าพ่อเอนะใส่ไปร้อยหนึ่งถ้ารู้ว่าพ่อเอจะใส่สักสองพัน
จริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยผมผมก็ชอบอย่างเงี้ยผมอะเนี่ยผมพ่อแหลป่ะ
อ๋อเกลื่อนเกลื่อนน่ะเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่
อันนี้
เนี่ยพ่อแหล
พอแล
อันนี้อะไรครับเนี่ย
พอลัด พ่อวางแต่พ่อวาง
ประหลัดเหรออ๋อ
แล้วฉีดฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหม
เหลือเข็ม
ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไร
พัตต้าพัตต้า
พัตต้าเขาฉีดวัคซีนยี่ห้อพัตต้า
พัตต้าที่ใครมักกะโรนีป่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฉีดเข็ม
ฉีดเข็มหนึ่งพรุ่งนี้ฉีดของยี่ห้ออะไร
เออออสเออไม่รู้ ของ
พิสพิสเปิลใช่ไหม
ไม่ก็ไม่รู้ผมอะ
ฉีดกี่เข็มแล้วครับเนี่ย
สี่
สี่โอ้โห
นี่นี่
เข็มห้า
นี่น้องผมฉีดเจ็ดเข็มแล้วเจ็ดเข็มแล้ว
เจ็ดเข็มนะ
มันโดนหมาบ้ากัด
โดน ขำขำจะต่อย
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บาย
มันตัวใหญ่ระวังมันสะบัดน้ำใส่ต้องปาไปไกลปาไปไกล
โอ้โห ไม่เห็นไม่เห็น มึงอย่าสวิงไกลดิ สวิงหลายเออโทษโทษสวิงหลายรอบมากสวิงอ่ะ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้ไปกราบนะครับสังขารหลวงพ่อโหน่งไปแล้วนะครับ
ครับ
รู้ไหมหลวงพ่อโหน่งเนี่ยตอนสิ้นเนี่ยถ้าถ้าปังสายยาใช่ไหม
ใช่
ท่านนอนนะเหมือนเหมือนกับอาจารย์เหมือนกับอาจารย์เนียมเลยนะท่านท่านมีบุญมากนะครับตอนนี้น้องๆได้ไป จุดธูปไหว้หลวงพ่อโหน่งปิดทองกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเข้าไปบวชพระกันแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราไหว้หลวงพ่อโหน่งเสร็จใช่ไหมเราไปไหว้หลวงพ่อเท่ง
ไปแยกสามท่า
หลวงพ่อนัน
เคยบวชพระไหม
เคยครับ
ทำไงบวชพระ
บวชก็ใส่แกงกะทิเข้าไป
ใส่กะทิเข้าไป
โอ้ยหัวจะปวด โอ้ยหัวจะปวด
ตื่นเช้า
มาครับไปบวชพระกันดีกว่าพวกเราไปไปไป
เล่นอะไรก็ไม่ได้เล่นอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ ใส่แกงกะทิใส่แกงกะทิ
แต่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 
<laughs>
มาเดี๋ยวเราจะพาพระใหม่ไปเอาของไปเก็บที่กุฏิกันก่อนหลังจากตอนนี้บวชเสร็จแล้วเสร็จพิธีการในโบสถ์แล้ว อ่ะไปเลยครับ
กุฏิพ่อไปไปไปทางไหนครับ แล้วพ่อมีคนอยู่เป็นเพื่อนไหม
มีมี
แต่เขาบอกว่าให้พระใหม่ให้อยู่คนเดียวก่อนสามวันนะพ่อนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไปครับนำเลยครับ
ไอ้นรกจะแดกหัว
นี่เขาบอกพระบวชใหม่ต้องปลงทุกอย่างดูห้องไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเอ แอร์ไม่มี
เตียงอ่ะ
เตียงไม่มีนี่เขาบอกเสื่อผืนหมอนมาที่เสื่อยังไม่มาตอนนี้มีหมอนอย่างเดียว
เออเสื่อก็ไม่มี
นะครับ
เตียงนี่มา
อ่า
นี่ให้
ครับอันนี้มีของที่จำเป็นต้องใช้นะครับ
รู้เลย
อันนี้เดี๋ยวพ่อผมจะนอนคนเดียวเจ็ดวันนี่เลย
เจ็ดวันเลยนะพ่อเนาะไม่ต้องกลัว ได้ไหม
เจ็ดคนเดียวใช่ไหมพ่อ
คนเดียวเลยเจ็ดวัน
ไม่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 
กลัวกลัว
อ่ะโอเคช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะพาท่านไปฉันเพลกันนะครับที่ศาลาเดี๋ยวไปที่ศาลากันเลยครับ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
อยู่ไม่ได้หรอกไม่มีเตียงเลย
อ่าตอนนี้นะครับพวกเรานะครับได้มาร่วมทำบุญกันตอนนี้ได้บวชพระเป็นองค์พระเรียบร้อยแล้วนะครับครับอันนี้หลวงพ่อของเรานะครับมีฉายาว่าอะไรน้องเจน
กันตะวีโร
แต่ว่าครับ
ผู้มีความกล้าไปสู่ความสงบ
นี่ครับวรเชษฐ์หลานเอกชัยไปไหม
แล้วผมพูดตรงไหนอะ
ฮะ
พี่
ยังไม่ได้คิว
เมื่อกี้ต้องเป็นของผมพูดนะไม่ต้องไป รอก่อนรอก่อน
เขามีตอนซ้อมคุณท่องไม่ได้อ่ะ
เอางี้ว่าพ่อเดี๋ยวบุญกำลังเยอะเลยผมขอสักสองตัว
ลูกหมา
ครับลูกหมา
หวยดิ
เอาหวยสองตัว
โอ้ตัดนี่เขาสู่โลกการต่อมาเขาตัดเรื่อง
ไม่ใช่ก็ญาติโยมขอแต่ว่าแต่ว่าหลวงพ่อไม่ต้องแพงไง
แล้ว อายุเท่าไหร่
อายุสามสองครับ
สามสอง
เดี๋ยวต้องออกไปจริง
เอาไปโอ้คลิปนี้ดังทำไงถ้าสามสองเอาไปดังเลยนะ
ผมว่านะถ้าออกสามสองตรงๆนี่ต้องสร้างเหรียญรุ่นหนึ่ง
นี่บารมีหลวงพ่อโหน่งครับที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอ่าขอบคุณแฟนคลับเราด้วยนะครับวันนี้
นี่เขาถ่ายรูป ไปเลย
เอามา ญาติผมเองครับไม่รู้ไม่รู้เขาถ่ายทำกันอยู่เจียวใหญ่เลย
พูดได้เจียวจ้าวไปหมด
เร็วอันนี้เราเรียวๆเรียวๆอ่าขอบคุณนะครับยังไงวันนี้อนุโมทนาบุญถึงแฟนนะครับบ้านราชัน Channel ด้วยนะครับรับบุญกุศลกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับบ้านราชัน Channel
มาครับ
ความยาวอะไรไปเซเว่น โอ้นโอ้นรู้จักพระเย็นไหมลูกพระเย็น พระเย็นจะมันจะอยู่ในตู้ตรงนี้นะที่เป็นผืนอ่ะ ว่าซื้อพระเย็นให้ลุงเอกผืนไงแล้วพี่กวาจะเอาอะไรก็ น่าจะพออยู่ เท่าไหร่ไม่รู้ เออ
น้องหมีนะ ว่าน
ตอนนี้นะครับเราให้น้องกวางนะครับซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยไปไหนคนเดียวลงไปเซเว่นคนเดียวนะครับ และเดี๋ยวพวกเราจะแอบ ตานแอบถ่ายเลย ตอนนี้ น้องลง
เฮ้ยจะเดินไม่ได้ เฮ้ยอ้วน จะไปไหน จะข้ามไปไหน
อะไรเนี่ย ตัวอยู่หาไม่เจอ
แล้วเมื่อกี้วิ่งไปไหนมา
นู่น เราต้องข้ามถนนไปหรอ เราข้ามถนนไปหรอ
เรา ไม่ทำไม ร้องอ่ะ ร้องอ่ะ
เกือบร้อง
เอ้า ไงลูก
เอ้า
เราเดี๋ยวจะกลับไปรับแล้วเดินมาทำไมอ่ะ
โอ้ย
เอ้าหนูไม่รู้
อ้าวโธ่ เสียเวลาด้วย
เสียคอนเทนต์เลยตอนนี้
เป็นไงบ้าง
ร้องไห้ทำไม
เฮ้ย เอาร้องเลย
โอ้เอาแล้วจะร้องทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เอตัวตัวต้นคิดเลยพี่เออ่ะพี่เออ่ะ บอก
เออ
ไอ้รถ
กลัวทุกคนทิ้งหนูไปแล้วหนูอยู่คนเดียว
เปิดแมส
ฮะ
พูดไม่รู้เรื่องเปิดแมส
จะอยู่คนเดียวไงในเซเว่นมีคนตั้งเยอะแยะ
อะไรอะไรลูกอะไรนะ
กลัวใครทิ้ง
พี่กลัว
กลัวกลัวทุกคนทิ้งไปให้หนูอยู่คนเดียวพอพอออกมาจากเซเว่นนี่ไม่ไม่เห็นใครเลยนี่รู้สึกไงนะ
กลัวทุกคนทิ้งไปหมดแล้ว
กลัวไหมถามจริง
กลัวไหม
แล้วร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่รู้น้ำตาไหลออกมาอีกแล้ว
น้ำตาไหลออกมาอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าร้องดิ
เฮ้ยนี่กลับไปไหนอ่ะ
น้ำตาตื้นเหรอ โอ้ไม่เป็นไร
โอ้โห
นี่กะจะเดินไปไหนออกจากเซเว่นมา
แต่จะเดินไปไหนลูก
ข้ามมาจากนี้เพื่อมาดู
มาดูว่าทุกคนจะอยู่ไหมเหรอ
แล้วถ้าเกิดมาแล้วมันไม่เจอทำไงอ่ะ
ร้องไห้
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยว่าที่ที่แบบอยู่ตัวคนเดียวเลยอ่ะที่มาไม่เห็นใครอ่ะแล้วมาไกลบ้านด้วยเนาะ
อย่างน้อยมียี่สิบบาทกินข้าวเย็นนี้ได้กล่องแน่นอน
แล้วตกใจไหมลูก
แต่แต่ถือว่าฉลาด
อ่าถือว่าฉลาดมากอันนี้อันนี้พวกพวกนั้นนะทดสอบความสามารถกันว่าหนูโตว่าหนูโตเป็นสาวอย่างถือว่าถือว่าเก่งมากก็คือว่าจะดูว่าถ้าออกมาไม่เจอใครเนี่ยกวางจะตัดสินใจยังไงก็ถือว่าฉลาดมากคือกลับมาที่เก่าก่อนใช่ป่ะว่ามีใครอยู่บ้างใช่ป่ะ โอเค
โอเค
ถือว่าเก่งมากเก่งมากไม่ต้องไม่ต้องร้องนะลูกนะ
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกลุงเอกทำขวัญทำขวัญ
ความคิดทุกอย่างนี้เป็นของ พี่เอ
อ่าใช่ใช่พี่เอ
พี่เอแท้บอกว่าเฮ้ยลองมาเลยนายบอกนะบอกว่านายบอกนะว่าเฮ้ยกวางมันมันมันไม่เคยไปไหนคนเดียว
ห้ามแล้วนะห้าม
ห้ามนะนะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องไห้นะเอ้ยอุ้ยปล่อยแม่งเถอะอะไรเงี้ย เออ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้
เออถ้าโกรธต้องโกรธเองคนเดียวเลยนะอ่าโอเคครับกวางเขียวราชันครับอ่าไปต่อไปต่อ
เจ๋ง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 น้อง
เออถือถือว่าโตขึ้น
สนุกสนุกนะทุกคนดูอยู่ไม่ปล่อยมีใครปล่อยหรอกหรือว่าหรอกดูอยู่แอบดูแอบดูกันอยู่ตามกันอยู่เข้าใจป่ะไม่ปล่อยหนูคนเดียวหรอก เนี่ยคอยซุ่มดูกันตามตลอดอ่ะจนหนูจะข้ามถนนเลยต้องต้องโผล่ไปกวาวบอกว่าข้ามถนนไม่เป็นใช่ไหมไม่เคยข้ามถนน โอเคไม่กลัวไปโลกขึ้นรถไปสู้สู้ สู้